Audi A ห้า Sportback รถซีดานทรงสปอร์ตสุดหรูหราที่มาพร้อมกับฟังก์ชันแบบ เอส ยู วี ตัว สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ S-Line Minor Change ที่มาพร้อมกับหน้าใหม่หลังใหม่และไฟหน้า แอล อี ดี Matrix พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential สุดเก๋ไก๋ ภายในสุดล้ำด้วยเส้นสายดีไซน์ของ Audi Virtual Cockpit ขนาดใหญ่พร้อมจอสัมผัส สิบจุดหนึ่ง นิ้ว และภายในสุดหรูหราพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุกคนเลยนะคะ พบกับเหน่งเน้งค่ะถีดาวของนำรงเว ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall แล้ววันนี้เน่งอยู่กับรถเข้าใหม่สด ๆ ร้อน ๆ นะคะ ที่มีโปรไฟล์สุดหรูแบบเลิศเทพนะคะ ทั้งสเปคและออปชั่นต่าง ๆ นะคะ อย่าง Audi A ห้า Sportback ที เอฟ เอส ไอ คันนี้นะคะที่เป็นโฉม Minor Change ได้รับการ uplift ด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ออปชันข้างในจนน่าใช้แบบมากเวอร์แถมราคายังถูกกว่าตัวก่อน Minor Change อีก โอ้แม่เจ้า ใบ้ให้ก่อนนะคะ แตะถนนมาหมื่นกิโล สภาพคือป้ายแดงชัดๆ แต่ขายเพียงสองล้านสองแสนกับอีก ห้าหมื่น เท่านั้นอ้ายกรี๊ดดังๆ เรามาทำความรู้จักกับ Audi เอ ห้า Sportback ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ บอกชื่อเต็มๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Audi เอ ห้า Sportback สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ S-Line นะคะ คันนี้เป็นโฉม Minor Change แล้วค่ะ ที่ได้รับการยกระดับนะคะ หน้าหลังใหม่นะคะ ชุดแต่งใหม่นี้เรียกได้ว่าล้ำสมัยมากๆ ขอซูมชุดแต่ง S-Line เวอร์ชันใหม่ของตัว Facelift ให้ดูกันนิดนึงนะคะ โอ้โห มีเส้นสายที่เฉียบคมดุดันจริงๆทุกคน เป็นรถที่ออกมาปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เทคโนโลยีใหม่ๆ ล้ำๆของ Audi เนี่ย ใส่เข้าไปแบบแน่น ไม่ว่าจะเป็น โอ้โห ไฟหน้านะ จาก แอล อี ดี ธรรมดา อัปเกรดขึ้นเป็น Matrix แอล อี ดี นะคะ และเวลาเปิดไฟเลี้ยวคือเก๋ที่สุดแล้วอะเป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential ก็คือไล่ไปตามลำดับนะคะ ซ้ายขวาแบบสวยเซ็กซี่มากๆ และหน้ากระจังลาย Honeycomb นะคะ ลายรังผึ้งที่แบบให้ความรู้สึกทั้งมีพลัง แล้วก็แบบ niche เก๋ไม่เหมือนใครนะ ชอบที่สุดเลยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเก้า หล่อๆ สปอร์ตสปอร์ตเต็มๆซุปนะคะ กับลาย ห้า ก้านคู่ขนานนะคะ five double spoke แบบ parallel นะคะ มีโลโก้ Audi เท่ๆนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ด้านข้างก็จะมี badge S-Line แบบเท่ๆนะคะ ตั้งอยู่บนเส้นที่ลากยาวจากด้านหน้าผ่านประตูหน้าประตูหลังไปจนถึงบั้นท้ายของตัวรถเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้พอมาถึงด้านหลังแล้วนะคะ มีจุดที่แบบอยาก present มากนะคะ proudly present สุดๆนะคะ คือความเป็น Sportback นะคะ Sportback เนี่ยเรียกได้ว่ามาแรงที่สุดในพศนี้เลยจริงๆนะคะ คือถ้าเทียบเป็น BMW นะคะ ก็จะคล้ายๆกับอารมณ์ หก จี ที สาม จี ที นะคะ ที่เขาออกแบบรถที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเซดาน แต่ให้มีรูปทรงแบบ coupe หรือคูเป้ มีการลาดเอียงของหลังคาลงมา แล้วมีท้ายแบบโด่งๆแบบเนี้ย ให้อยากให้ทุกคนเห็นเส้นสายของด้านท้ายของ Sportback สวยมากนะ เป็นหนึ่งคันที่รีวิวแล้วแบบใจสั่นมากสำหรับ เอ ห้า Sportback นะคะ แล้วด้านหลังทุกคน เวลาเปิดค่ะ เห็นไหมว่ากระจกหลังมันลอยขึ้นไปด้วย แล้วมีที่เก็บของคือใหญ่มากเวอร์ ไม่แพ้ เอส ยู วี ไซส์กลางนะ อันนี้คือวัดกับ จี แอล ซี Coupe ได้เลยนะคะ แล้วฟังก์ชันแบบเนี้ยคือมัน work ทุกคนมาทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมี เอส ยู วี อยู่ที่บ้าน และถ้าหากเบาะเนี่ยมันยังไม่พอเราสามารถพับแล้วก็ใส่ของยาวไปอีก คือ work มากนะคะ แล้วด้านท้ายเนี่ยแน่นอนไฮโซแบบนี้ต้องมาพร้อมกับ Hand Free Tailgate แบบสวยๆ แต่คือเราไม่ได้ถือกุญแจมันก็เลยไม่ยอมให้เราเตะนะคะ ถ้าถือก็คือเตะได้ ปิดฝาท้ายไฟฟ้ากันมาโหพลาสติกยังอยู่ครบ หมื่นสองพัน กิโล คือป้ายแดงชัดๆอ่ะทุกคน ขอกรี๊ดนิดนึงนะคะ ตัวเอ่อ สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ เนี่ยตัวก่อน Facelift อ่ะเขาขายกันอยู่ต้องเกือบสามกลางเลยนะนะคะ แต่คันนี้น่ะโอ้โหวิ่งหมื่นโลสองหมื่นเอ่อสองล้านสองห้ากรี๊ดกรี๊ดจริงนะคะอ่าเข้าออกรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Comfort Access อีกด้วย Audi เขาจะตั้งชื่อว่า Comfort Key นะคะ ก็คือ Comfort Access นั่นแหละอ่าเข้าออกง่ายๆแบบนี้นะคะหูกระจกเปลือยแนวเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ โอ้โห ข้างในนี่คือ speechless จริงๆ ยิ่งถ้าใครเป็นแฟนค่ายสี่ห่วงอยู่แล้วนะ เห็นปุ๊บนี่คือแบบสวยโอ้แม่เจ้า คือมันเป็นเส้นสายของพวงมาลัยที่ดูบึกบึนดู masculine ดู sporty มากๆนะคะ แล้วโฉม Minor Change เนี่ย มาพร้อมกับออปชันเทพๆ อย่างตัว Virtual Cockpit นะคะ ก็คือตัวหน้าหน้าจอ Cockpit ของคนขับเนี่ย มันจะเป็นจอ แอล ซี ดี ทั้งหมดเลย เนี่ย ตอนนี้เนี่ยกำลังเปิดไฟฉุกเฉินไว้เพื่อโชว์ไฟ sequential ให้ทุกคนดูนะคะ หน้าหน้าจอมันก็เลยจะกระพริบสักนิดนึงนะคะ อ่ะ แล้วก็หน้าจอกลางเนี่ยก็จะเป็นจอ เอ็ม เอ็ม ไอ Touch นะคะ สิบ นิ้ว เทคโนโลยีอะไรล้ำๆเนี่ยก็คือใส่มาหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Smartphone Interface ซึ่งก็คือ Apple CarPlay แหละนะคะ ก็มีอยู่ครบนะคะ รถออกศูนย์มาปี สองพันยี่สิบสอง แล้วค่าย Audi เนี่ยนะคะ เขาเพิ่งเปลี่ยนเจ้าของมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ขาย warranty คือแถม warranty อ่ะแบบอลังๆ ห้า ปีกันไปเลย ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือเหลืออีก สี่ ปีอะทุกคน ฟินแค่ไหนนะคะ มาอ่ะขอปิดไฟฉุกเฉินก่อนนะคะ ข้างในเนี่ยโอ้ใหม่มาก แค่เข้ามานี่ก็เป็น feeling ของความแบบกริบอะมันมันกริบไปหมดทุกอณูเลยทุกคน มันเป็นหมื่นโลที่เหมือนพันโลนะ บอกจริงๆ เป็นหมื่นสองพันโลที่แบบ feeling คือแบบคือพันโลมากๆนะคะ แล้วก็พวงมาลัยสามก้านนะคะ มีสามารถ Tiptronic ได้ บวกลบเกียร์ หน้าจอเนี่ยเห็นไหม ทุกคนดูดิ ค่ายอื่นเนี่ยรอบเครื่องเนี่ยเขาต้องเป็นวงกลมนะ แต่อันเนี้ยเป็นแบบ step อะเลิศไหมคะทุกคนนะเลิศมากจริงๆนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวนี้ก็จะเป็น touch นะคะ ก็จะใช้ได้สะดวกมากๆ แอร์แบบหรูหราสามโซนนะ ร้อนหนาวอุ่นนะคะ เลือกได้เลย ดูหัวเกียร์ซะก่อนนะคะ ดูหัวเกียร์ซะก่อน ใหม่กริปหนัง Nappa นะคะ พี อาร์ เอ็น ดี แบบเท่ๆนะคะ มี trim นะคะที่เป็นแบบสี silver อยู่ตรงกลางนะ โอ้โห เพิ่มเสียงลดเสียง volume นะยังมีอารมณ์แบบอนาล็อกแบบเก๋ๆ เลิศมากนะคะ ภายในนะคะ ปุ่มกด start เรียกได้ว่าลงตัวสุดๆ นอกเหนือจากจะมีความกว้างขวางแล้วนะคะสำหรับ เอ ห้า Sportback มาดูด้านหลังกันฟินแค่ไหนนะคะ รถที่เป็นตระกูลนี้อารมณ์เหมือน หก จี ที อะค่ะ เขาจะเอ่อได้ตัว leg room ที่กว้างมากทุกคน เพราะว่าระยะฐานล้อเขาจะกว้างนะคะ leg room กว้าง head room สูง แล้วที่สำคัญคือพับเบาะได้แบบนี้นะคะ นี่จะนั่งคู่กับสัมภาระก็ได้ จะพับทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ นี่เลิศอะจะนั่งฝั่งหนึ่งก็ได้ นี่จะพับหมดเลยก็ได้ โอ้โห ใหม่เอี่ยมอ่อง เขาเคยวางของบ้างหรือเปล่าเถอะนะคะ เหมือนใหม่จริงๆนะคะ แล้วราคาคือ สองจุดสองห้า ล้านบาทกับ warranty ศูนย์ Audi ยาวๆถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด กรี๊ดไม่รีบไม่ได้อีกเช่นกันนะคะ คันนี้โทรหาเราได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง ค่ะ หรือ add ไลน์เข้ามาในลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ Line Official มีน้องแอดมินคอยให้บริการทุกคนอยู่ตลอดเววานะคะ เลยทีเดียวค่ะ และถ้าใครบอกว่าโอ้โห ไปอีกแล้วไม่ทันแล้วว่า เอ ห้า วิ่งหมื่นเดียวว่าเพราะฉะนั้นค่ะ ต้องกดเข้าร่วมกลุ่ม Line Open Chat อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สดไว้ได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการติดต่อ หรือจริงๆ แอบกระซิบบอกนะคะว่าแอบบอกน้องแอดมินไว้ได้นะคะ ว่าสั่งรถรุ่นไหนไว้ เดี๋ยวถึงเวลามีรถเข้ามาน้องเขาจะส่งไปบอกก่อนนะคะ ก่อนทุกคนเลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ